เช้ามาสวัสดี สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมกันหน่อย พาเด็กๆมาเดินเล่นยามเช้า <laughs> ลีฟเธอทำอะไรกับดอกไม้เขาเนี่ยฮะ
โอ้ย
โอ้ โอ้
นี่มา สำรวจดอกไม้หรือมากัดดอกไม้เล่นอ่ะ
บักชาลีฟไปให้มันเกาะกิ่งให้มันเดินคนเดียว
เราต้องไปเดินดูตรงนู้นนะครับหากิ่ง ใหญ่ๆที่เกาะ กิ่งเล็กๆไม่ได้ ตัวยังไงไม่ไก่
ตัวเองกับแม่ไก่
นี่มันแม่ไก่ชัดๆนี่ไงตรงนี้ไงตรงนี้ไง
ให้มันเรื่นรมสมอุรา ให้มันเรื่นรมสมอุรามันหน่อยให้มันเล่นอยู่นั้น มันชอบกัด กิ่งไม้ไปไข่ ปลาตัวสูงแม่แขนสั้น
โอ้ นี่ตัวอะไรตูดแดงๆเนี่ย
ให้หนำใจ แอฟริกันเกเร แอฟริกันเกเรของแม่ขวัญ
นี่คอนต้นไม้ของจริงนะ ไม่มีอะไรติดหัวนั่นแหละ
เราจะมาดูกันนะคะทดสอบกันว่าเขาจะกัดกิ่งไม้นี่ขาดภายในกี่นาที เดี๋ยวนี้ต้นโมกแม่ไม่ต้องตอนกิ่งแล้วค่ะมีชลิปตอนให้ตลอด
ตรงนี้ก็มีจันหานะ ผาจะกัดแม่ไม่ได้นะมันบาปนะหรือตกนรกนะ ห้ามกัดแม่เนี่ย นะ เป็นนกอะทำร้ายแม่
ขึ้นเลย
ไปแล้วไปกับแม่แล้ว
ไอรีบไปกับแม่ไหม ไอรีบไปกับแม่ไหม ไปแบบกับแม่ไหม
โอ้โห กัดกิ่งไม้
พักกิ่งไม้แห้งโล่ง เริ่มแต่งละเริ่มลงละกิ่ง
มีพนักงานเทศบาลนะครับ ตกแต่งกิ่ง
คิดดูถ้าอยู่เป็นฝูงเนี่ยขนาดไหนแบบ
ต้นไม้นี่ไม่เหลือครับ
เห็นหนูเห็นที่นั่นนะให้กระตั้วเลี้ยงที่เชียงใหม่อะให้กระตั้วเก็บดอกไอ้ดอกงิ้วให้ <laughs> ปล่อยกระตั้วบินขึ้นต้นงิ้วให้กระตั้วเก็บกัดดอกงิ้วให้
เราก็จะได้ ดอกงิ้วมาทำน้ำเงี้ยว ขนมจีนน้ำเงี้ยว ต้นใหญ่ ต้นเหลืองสวยนะครับ มีชื่อว่าดอกอะไรต้นนี้
ทองอุไรค่ะ
ทองอุไร
กลับบ้านได้ยังลีฟ
ยังสนุกอยู่เลยแม่ ยังสนุกอยู่เลยครับดูสิ
ขึ้นสูงอ่ะขี้เกียจไปนั่น
ลงเองก็ไม่เป็นนะ ห้ามไปสูง
มามีเร็ว
ไปแล้วไปแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ดีนะ